สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motor อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็เตรียมรถมาเป็นแพ็คแบบนี้ให้เห็นเลยนะ ทั้ง Camry ตัวโฉมปัจจุบันนะ Camry โฉมที่แล้วนะครับนะแล้วก็ Honda Accord Teana เรามีให้หมดนะ ตัวนี้เป็นรถ D segment ทั้งหมดนะครับ ที่วันนี้ผมเอามาโชว์อยู่บนโชว์รูมนี้นะครับ ก็เรียกว่านอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกเยอะนะ รถตระกูล D segment เนี่ยมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วที่สำคัญในเดือนสิงหาคมนี้นะ ผมมีโปรพิเศษให้นะสำหรับรถ D segment ทุกคันทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ผมโชว์อยู่นี่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Camry นะ ตัวใหม่ตัวเก่า Teana Accord มีให้หมดนะครับ ก็คือแคมเปญพิเศษดอกเบี้ย 0% 12 งวดนะ อันนี้ลูกค้าถ้าจัดกับ TTB นะครับ รับแคมเปญพิเศษนี้ไปเลยนะ เดือนนี้สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ หรือจะสามารถเลือกได้ด้วยเหมือนกันนะ จะเอาเป็นว่าขับฟรี 90 วัน เรามีให้ได้เหมือนกัน และได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79 เลยนะ 4 ปีนะครับฉะนั้นตัวนี้ใช้ได้หมด อย่างใดอย่างหนึ่งเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะ เป็นแคมเปญพิเศษจริงๆนะ เฉพาะเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นครับ ลูกค้ารีบเข้ามาตัดสินใจ วันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะแคมรี่ใหม่ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับ เป็นตัว Camry 2.5 ตัวไฮบริดนะครับ พรีเมียมด้วย เรียกว่าได้เบาะหลังเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วด้วยนะ อันนี้ให้ดูเลยนะซันรูฟแน่นอนว่ามีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่ ให้ดูตัวพรีเมียมเท่านั้นนะ ถึงจะมีเบาะหลังปรับไฟฟ้าเลยนะครับ อันนี้เจ๋งมากนะ จัดเต็มมาเลยนะ ตัวนี้เนี่ยถ้าพูดง่ายๆ ใช้แคมเปญพิเศษเนี่ยนะ 0% 12 งวด ผมบอกเลยคุณ save ไปแล้วเนี่ย 50,000 60,000 เลยนะ ประหยัดไปเลย 5-6 หมื่นเลยสำหรับรถคันนี้เลยนะ แค่ดอกเบี้ยปีแรกปีเดียว อันนี้คุ้มมากนะครับ รถคันนี้นะ ผมบอกก่อนว่าคุ้มมาก เพราะว่าราคาออกห้างเนี่ย1,799,000 ก็คือว่าตัวท็อปสุดเนี่ย1.8 ล้านพูดง่ายๆนะ1.8 ล้านทอนพัน ตัวนี้ราคาปัจจุบันเหลืออยู่เพียงแค่ 1,249,000 บาทนะ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไง รีบเข้ามาตัดสินใจนะ แล้วที่สำคัญรถคันนี้เนี่ยเป็นรถผู้บริหารนะครับ ของเจ้าของโชว์รูมโตโยต้าเลยว่ากันเถอะนะ รถสดใหม่มากนะ วิ่งอยู่แค่ 60,000 โล สวยใสอย่างนี้นะ รีบเข้ามาจับจอง คันที่ 2 สวยไม่แพ้กันนะ คันนี้แคมรี่แต่เป็นตัว 2.0 ตัว G นะ เรียกว่าตัวนี้ก็ได้สี ตัวนี้ได้สีเลยสีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะบอกก่อนเลยนะ วิ่งอยู่ 70,000 รถปี 2020 เลยนะครับ รถปีใหม่มากนะ วิ่งอยู่ 70,000 นะ ตัวนี้ราคาขายเราขายอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่ครับ ราคาขายเรานะ 199,000 บาท ประหยัดมากนะเพราะรถปี 20 แท้เลยด้วยนะครับ รถปี 20 แท้เลย warranty ห้างยังเหลือแน่นอนนะครับ รถปี 20 เนี่ยฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย สบายๆนะแล้วก็ตัวนี้แน่นอนว่ามีแคมเปญพิเศษให้ด้วยนะครับแคมเปญพิเศษของคันนี้เนี่ยจะบอกให้เลยว่าถ้าดูจากรถราคา 1,099,000 บาท คุณ save ไปแล้วได้อยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาท 50,000 บาทแน่นอนต่อปีนะปีแรกปีเดียวนะ 0% 12 งวดเนี่ยเอาไปเลยนี่คือนอกจากราคาตรงนี้แล้วคุณยัง save เงินไปได้อีกเยอะเลยนะครับคันที่ 3 อันนี้จะบอกให้ก่อนเลยนะว่าโอ้นี้เดือดจริงๆไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นเก่าหน่อยนะตัวนี้พวกนี้ปี 2017 เกือบหมดเลยนะนี่ตัวนี้ปี 2017 นะครับนี่ 2017 นะเป็น Camry Hybrid ตัวนี้เป็น Hybrid นะครับ2ตัวนี้เหมือนกัน Hybrid Navigator เรียบร้อยเลยมี Navigator จากโรงงานให้เรียบร้อยเลยนะครับอาจจะยังไม่ใช่ตัวพรีเมียมนะแต่ว่าคนที่กำลังหารถไฮบริดประหยัดน้ำมันนะในยุคนี้เนี่ยสองคันนี้ผมแนะนำเลยเพราะรถวิ่งอยู่คันนี้วิ่งอยู่แสนเดียวถ้วนๆนะปี 2017 คันนี้วิ่ง 90,000 กว่านะสองคันนี้วิ่งสูสีกันนะแต่ว่าเรียกว่าถ้าปี 2017 เนี่ยรถประมาณสัก 4 ปีกว่า 5 ปีวิ่งอยู่ 90,000 กว่าปีหนึ่งวิ่งอยู่เท่าไหร่เองวิ่งอยู่ 20,000 กว่าโลเองนะครับอันนี้สุดยอดหาไม่ได้นะสภาพแบบนี้นะอันนี้ก็เรียกว่ารถสภาพดีประวัติดีมือเดียวนะครับแล้วก็การันตีเรื่องเลขไมล์ด้วยนะตัวนี้2คันนี้เนี่ยราคาเท่ากันเลยผมขายอยู่ 799,000 บาทนะราคาซึ่งถือว่าไม่แพงมากแล้วตัวนี้ถือว่าถูกมากๆ 799,000 บาทถ้าใช้แคมเปญพิเศษที่ผมบอกเนี่ยนะตัวนี้ประหยัดไปเลยนะถ้าคุณผ่อนอยู่ประมาณสัก60งวดเนี่ยคุณ save ไปเลยทันที 40,000 บาทเลยนะถ้า5ปีนะอันนี้ถือว่าคุ้มมากเลยคือนอกจากราคาที่คุณได้ตรงนี้แล้วเนี่ยคุณประหยัดเงินไปอีก 40,000 บาทเลยนะจากดอกเบี้ยเนี่ยคุ้มค่านะครับคันนี้คันต่อไปตัวนี้เนี่ยเห็นไหมโลโก้ไม่มีฟ้าๆนะ Camry 2.0G เบนซินยอดนิยมแต่ตัวนี้ให้ดูข้างในเบาะส้มนะครับคันนี้นะคันนี้คือตัว minor change สุดท้ายแล้วนะเบาะส้มเดี๋ยวผมให้ดูราคาปกติเบาะส้มเนี่ยหายากนะวิ่งอยู่ไม่เยอะนะ112,000รถปี 2017 เหมือนกันก็ปีหนึ่งประมาณ 20,000 กว่าโลไม่ถึง 30,000 โลนะปีหนึ่งนะรถวิ่งน้อยประวัติดีนะรถมือเดียวนะครับพวกนี้เช่นกันนะครับสภาพให้ดูเลยกิ๊บๆแบบเนี้ยเบาะส้มสวยเนี่ยอยู่ในสภาพดีกิ๊บมากเลยนะครับตัวนี้ยอดจัดปุ้มตุ้มเต็มๆเลยนะแล้วที่สำคัญการันตีนะคันนี้ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์แน่นอนนะแล้วก็ราคาเนี่ย 749,000 บาทคันนี้ 749,000 บาทนะครับยอดจัดบอกให้เลยล้นๆนะฟรีดาวน์แล้วก็ที่สำคัญถ้าใช้ดอกเบี้ยพิเศษใช้ได้ไหมใช้ได้ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยคุณ save ไปเลยทันทีนะอยู่ประมาณเกือบ 40,000 บาทเหมือนกันเกือบ 40,000 บาทเหมือนกันนะอันนี้โอเคมากเลยนะครับไอ้พวกนี้ประหยัดตังค์ไปเยอะเลยผมบอกให้เลยนะคุณมาเลือกแคมรี่เลือกที่นี่ได้นะมีทุกรุ่นทุกสีนะครับเยอะกว่านี้นะอันนี้ผมให้โชว์เป็นออเดอร์ไปก่อนนะแล้วก็ยี่ห้ออื่นก็มีอันนี้ Accord นะ Accord ผมเพิ่งรีวิวไปถึงสิ้นอาทิตย์นี้ผมยังให้ 1.99 อยู่นะแต่ว่าหมดวันที่ 31 นี้จบหมดแล้วนะแคมเปญนะจะเป็นแคมเปญใหม่แล้วที่ผมพูดเมื่อกี้คือ 0% 12 งวดนะคันนี้เรามาดูกันตัวนี้เป็น Accord ตัวท็อป 2.4 EL เพิ่งเข้ามานะครับตัวนี้สวยมากนะจะบอกก่อนประวัติดีรถปี 2017 เหมือนกันวิ่งอยู่ 115,000นะวิ่งอยู่ 115,000รถมือเดียวนะครับรถคันนี้เนี่ยจะบอกก่อนว่าประวัติดีครบถ้วนนะครับแล้วก็วิ่งน้อยอย่างเงี้ย 115,000ก็เหมือนกันวิ่งอยู่ประมาณ 30,000 โลต่อปีวิ่งน้อยนะครับเรียกว่าได้ใช้รถ Accord อย่างนี้แล้วก็ได้แคมเปญพิเศษอย่างนี้ไปนะราคาขายเราตั้งขายอยู่ 819,000 บาท ตัวนี้จะแพงกว่าพวกนี้นิดหน่อยนะ ใกล้เคียงกัน save ไปประมาณ 40,000 กว่า อันนี้โอเคเลย ประหยัดมากนะครับ เอาไปใช้แล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย สุดท้ายเนี่ยจะเป็นนิสสันเทียนาตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ยอดนิยมไม่แพ้กันนะ ปี 2018 ตัวนี้ใหม่กว่าหน่อย ปี 2018 นะครับ วิ่งอยู่ 114,000นะ ตัวนี้เนี่ยสวยกริบมือเดียวเหมือนกันนะ ประวัติดีนะครับ รถผู้บริหารนะ ราคาขายโคตรคุ้ม ราคาแค่ 639,000 บาท คุณจะหารถ D-segment พวกนี้เนี่ย 7-8 แสนหมด ตัวนี้ 600,000 ต้น 639,000 บาท คุณได้รถหล่อๆ แบบนี้เลยนะ คลาสเดียวกันเลยนะครับ แล้ววิ่งใกล้เคียงกันปีหนึ่งอยู่ประมาณเฉลี่ยละ 30,000 โลนะ อันนี้โอเคมากเลยนะครับ เอาดอกเบี้ยพิเศษผมไปด้วย 0% 12 เดือนนะ ตัวนี้ save ไปเลย 35,000 เอาไปเลย คุ้มมากนะ ตัวนี้บอกให้เลยเดือนนี้นะ รีบเข้ามาตัดสินใจ รถสวยๆ มีอีกเยอะนะ แต่ว่าคุณต้องรีบมาเลย เพราะว่าแคมเปญนี้เดือดสุดๆ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บเดียวหมดแน่นอนนะ รถสวยๆ ไม่รอคุณแน่นอน รีบเข้ามาจับจองนะครับ จะใช้แคมเปญ 0% 12 งวดก็ได้อย่างที่ผมบอก หรือเราบอกไม่เอาไม่เอา เราขอเป็นดอกเบี้ยธรรมดานะ แต่ว่าขอขับฟรี 90 วัน ผมมีให้เหมือนกันนะครับ พวกนี้ขับฟรี 90 วันได้หมดเลยนะ ก็ช่วงนี้ไม่อยากจะผ่อน อยากจะใช้รถไปก่อน พวกนี้เข้าโครงการได้หมดเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะ พาแม่ไปเที่ยวนะครับรถสวยๆมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็รีบเข้ามาจับจองนะ มาช้าอดหมดด้วยนะ ผมบอกให้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ